สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะครับ เข้าสู่รายการสื่อยอดนักสืบนะครับ แน่นอนครับ รายการของเราเปิดโอกาสให้คนหูหนวกและคนตาบอดได้ขึ้นมาประชันความสามารถในการรู้เท่าทันสื่อบนเวทีแห่งนี้นะครับ วันนี้เรามีล่ามจอยครับเป็นล่ามภาษามือครับ
สำหรับวันนี้นะคะเป็นการแข่งขันสำหรับคนหูหนวกในรอบ สี่ คนแล้วค่ะ
ต้องบอกเลยว่าเราแข่งขันผ่านมาแล้วเกินครึ่งทางครับ ที่จะหาผู้ชนะเพียงหนึ่งเดียวครับ
ถูกต้องครับ และมีอีก สาม คนครับที่อยู่กับเราตั้งแต่ต้นรายการแล้วก็ลุ้นกับเราในทุกรอบ วันนี้อยู่กับเราด้วยนะฮะต้อนรับกรรมการของเราครับพี่ตรีพี่ต้องเหน่งน้องทันสวัสดีครับ แหมอย่างที่บอกนะครับว่าผ่านไปแล้วครึ่งทางนะครับ วันนี้เรามีพี่เป้เป็นล่ามภาษามือด้วยนะครับ อยากรู้ครับว่าตอนนี้ผ่านมาแล้วเหลือ สี่ คนสุดท้าย กรรมการเนี่ยมองศักยภาพผู้เข้าแข่งขันของเรายังไงบ้างนะฮะพี่ตรีครับ
ถ้าพูดถึงเรื่องศักยภาพของทั้ง สี่ คนนะครับ ก็เป็นคนที่มีศักยภาพที่สูงมากนะครับ ในมิติของการแสดงด้วย แล้วก็มิติของการเรียนรู้ในเรื่องของการรู้เท่าทันสื่อด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเทปนี้น่าจะเป็นเทปที่ เครียดมากพอสมควรนะครับ <laughs> ในการเก็บเก็บคะแนนนะครับ
ครับพี่ต้องเหน่งครับ
สิ่งที่เรามองหาก็คือต้องเข้าไปมีส่วนร่วมด้วยนะคะ อันนี้จะเริ่มยากขึ้นเรื่อยๆละ
ครับ
ไม่ได้เป็นเป็นฝ่ายเอ่อมองแล้วก็รับข้อมูลอย่างเดียว แต่ว่าจะต้องเป็นฝ่ายที่ลงมือ เข้าไปช่วยเหลือให้ข้อมูลด้วย
อืม
ดูซิว่าจะทำได้มากน้อยแค่ไหนค่ะ
ครับน้องทันครับ
ค่ะก็วันนี้ได้เห็นศักยภาพของผู้เข้าแข่งขันเพิ่มขึ้นอย่างแน่นอนค่ะเพราะว่าสถานการณ์หรือว่าตัวอย่างที่เราจะให้เป็นบททดสอบกับ ผู้เข้าร่วมเนี่ยแน่นอนว่าท้าทายค่ะแล้วก็เราจะได้เห็นอะไรเพิ่มเติมจากตัวเขาอีกแน่นอนค่ะ
ครับ ขอบคุณมากนะครับ อย่างที่บอกครับว่าตอนนี้เรามีการแข่งขันเกินครึ่งทางมาแล้วเหลือ สี่ คนสุดท้ายนะครับ กติกาในวันนี้ครับ ผู้เข้าแข่งขันจะต้องแข่งขันเก็บคะแนนทั้งหมด สอง รอบนะครับ และใครที่มีคะแนนสะสมน้อยที่สุด หนึ่ง คนจะต้องกลับบ้านไปนั่นเองครับ
ถ้าอย่างนั้นวันนี้นะคะเชิญผู้เข้าแข่งขันบนเวทีค่ะ
เชิญเลยครับ ทั้งม่อนนะครับ เมนุ แล้วก็เค้กนะครับ
ครับพี่แคนครับเราจะเห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยลำดับครับค่อนข้างมีผลกับความตื่นเต้นของผู้แข่งขันของเราครับพี่แคนดังนั้นเนี่ยเรามาจัดลำดับบนเวทีกันเลยไหมครับ
ถูกต้อง ได้เลยฮะ ซึ่งการจัดลำดับของเราในครั้งนี้นี่ทีมงานคิดมาแล้วนะครับ ว่าเราจะใช้ทักษะที่ใช้กันมาตั้งแต่สมัยโบราณโบราณนะฮะ
ยังไงฮะ
นั่นก็คือดวง
เฮ้ย
นั่นเองนะครับ ทีมงานครับผมขออุปกรณ์หน่อยครับ ผมจะให้ดูนะครับว่าในนี้ฮะจะมีแผ่นป้ายนะครับ ซึ่งจะมีหน้าตาของผู้เข้าแข่งขันแต่ละคนอยู่เห็นไหมครับ นี่นะฮะ อ่า
อืม
มีครบทุกคนเลยฮะ ซึ่งเดี๋ยวผมจะแบบสับอย่างนี้เลยครับสับอย่างนี้เลยนะฮะเดี๋ยวอย่างนี้ผมจะแบบสุ่มฮะ
โอ้ ครับ
แล้วหยิบขึ้นมา ซึ่งทุกคนจะไม่รู้ว่านี่คือภาพอะไร
อ่า
แล้วผมจะให้กรรมการเนี่ยเลือกว่าบุคคลท่านเนี้ยจะให้อยู่ลำดับที่เท่าไหร่ พี่ตรีครับอยากให้บุคคลคนนี้อยู่ลำดับที่เท่าไหร่หนึ่ง
ฮึบ โอ้โห
สอง สาม สี่ครับ
ชื่อตรีก็ต้องสามครับ
เออพี่ตีสามโอเค
สาม และคนที่เป็นลำดับที่สามได้แก
คือ
่ เน่
โอเค โอ้ย
คนที่สองนะครับพี่ต้องเหน่งครับ บุคคลคนนี้พี่ต้องเหน่งอยากให้ตอบคำถามลำดับที่เท่าไหร่หนึ่ง สองหรือสี่ครับ
สองค่ะ
สองนะฮะ
ใครอะใครอะ
และเขาคนนั้นก็คือ
ใครอะ
<laughs> ม่อนครับ
โอเคมอนโอ้โหเอาละเอาละ
ใครจะได้เป็นคนแรกเนี่ย
เอาละ
น้องทันคือคนตัดสินนะเพราะว่า คนที่น้องทันเลือกเนี่ยเขาอาจจะเป็นคนที่หนึ่งหรือว่าคนที่
สี่
สี่ก็ได้ อ่ะโอเค
เอาละ
น้องทันครับที่แคนถืออยู่ตอนนี้ ทันอยากให้ลำดับที่เท่าไหร่ครับ
ให้ลำดับที่สี่ค่ะ
ลำดับที่สี่ครับ
ใจดีอ่ะ
นั่นหมายความว่าอีกคนหนึ่งจะเป็นลำดับที่หนึ่งทันที และคนที่ได้ลำดับที่สี่ได้แก่
ได้แก่
เคครับ
แปลว่า
แปลว่านุครับคือลำดับที่หนึ่ง
โอ้
เอาล่ะตอนนี้เรียงลำดับเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเข้าถึงช่วงนี้ครับเราจะไปดูโจทย์กันกับช่วงสืบวิเคราะห์สื่อครับ
ไม่อย่าค่ะอย่าทำแบบนี้
ฆ่าได้แม้กระทั่งแมว
ฆ่าได้ดิวะมันเข้ามาในบ้านนี่หว่า
โรคจิตหรือไง
เกลียดแมวฆ่าไปสองตัวแล้วรู้ไว้ซะด้วย
ตายเหมือนแมวแหละ
ตาย สิ
เฮ้ยแมวใครวะ
ไม่รู้เลย
ทำไมไม่เก็บมันไว้ดีๆวะเนี่ย
โอ้ยคุณตามันเพิ่งวิ่งออกมาเมื่อกี้คุณตาทำไมทำแบบเนี้ย
ตายเหมือนแมวแหละคอยดู
เออมีบ้านทำไม
ทำไม ทำไมอ่ะทำไมทำไมคุณตาทำกับมันอย่างนั้นน่ะ
พยายามเอ้ย
อยู่ในบ้าน ช่วยไปฆ่าบ้านหน่อย
หยุดเลย
ที่บ้านฆ่ามัน
โอ้ยเรื่องนี้นะคะยืนกันคนละมุมเลยค่ะคุณผู้ชม
อืมแล้วดูที่มือคุณตานั่นนะครับนั่นน่ะแมวยังไม่ตายเลยนะฮะ
ใช่ค่ะแล้วเนี่ยดูอุ้ยดูสิคะคุณตายังจับหางแมวอยู่เลยนะคะนั่นน่ะนี่มันยังไม่ตายเลยนะคะคุณผู้ชมโอ้ยทำไมใจไม้ไส้ระกำขนาดนี้นั่นแล้วดูสิหัวนี่กระแทกเหล็กเลยนะคะ
โอ้โห
โอ้ยคุณตาโหดเกินไปแล้วเนี่ย
อืม นี่พี่พอมันดิ้นนะพอคุณตาฟาดปุ๊บมันก็ชักชักแล้วก็ฟาดต่อไปอีกรอบ
อืม
และนี่นะคุณตาเนี่ยอายุหกสิบแปดปีแล้วนะคะเรียกว่าคุณตาเจียนค่ะคุณตาเจียนเนี่ยพูดเองในขณะที่แมวเนี่ยยังคาอยู่กับมือเลยว่า ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่สองแล้วนะ
โอ้โห
โหแล้วก็ ทำฆ่าเขาแล้วก็มาโยนโยนทิ้งแบบนี้แบบ
เนี่ยมันเกินมันเกินมนุษย์นะมันโหดเหี้ยมเกินคนไปแล้วครับเนี่ย
โอ้ย อ่านอกจากนี้นะคะ คุณตาเนี่ยยังพยายามจะอธิบายอีกนะคะ ในมุมของตัวเองว่า อ้าว ที่ทำแบบนี้เนี่ย เพราะแมวเนี่ยมันวิ่งเข้ามาในบ้านเขา
อ้าว
ทำไมคนเลี้ยงเนี่ยไม่จับมันให้ดีปล่อยให้มันวิ่งมาเข้าบ้านเขาได้ยังไง
อ้าวโทษคนเลี้ยงอีก เออจริงๆเขาวิ่งเข้าไปเนี่ยเขาวิ่งไปขี้หรือยังก็ยังนะฮะวิ่งเข้าไปฉี่รถอะไรของคุณตาไหมก็ไม่อีกนะครับแถมมันยังเข้าไปทำร้ายข้าวของคุณตาแล้วหรือเปล่าก็เปล่าอีกนะฮะมันแค่ผ่านเข้าไปบ้านเขาเฉยๆนะฮะจริงๆเนี่ยถ้าคุณตาเนี่ยแค่พยายามไล่มันออกไปแค่นั้นก็พอแล้ว
อืม ใช่ค่ะ เนี่ย โอ้โฮ น่าสงสารมากจริงๆนะคะ ส่วนคุณตาเจียนเนี่ยก็จะบอกว่า อ้าว แล้วทำไมไม่เลี้ยงมันให้ดีๆล่ะฮะ ทำไมไม่ล่ามมันไม่จับมัน
อืม
แล้วปล่อยให้มันวิ่งเพ่นพ่านเข้ามาบ้านคนอื่นอย่างนี้ได้ยังไง
เมื่อวานเรานำเสนอไปแล้วนะครับแต่เรื่องมันเนี่ยไม่ได้จบแค่นั้นแน่ๆครับยังคงมีการพูดถึงเรื่องนี้กันอยู่จนถึงตอนนี้เลยครับ
ณัฐพงษ์ งิ้วเหล็ก ทิว เจ้าหน้าที่สื่อสารมวลชน สำนักงาน กสทช และ มิสเตอร์ Deaf Thailand สองพันสิบเจ็ด
คนแรกของเรานุนะฮะคำถามก็คือจากคลิปที่เราได้ดูเมื่อสักครู่นี้นะครับเป็นการนำเสนอข่าวในลักษณะใดแล้วถ้าเกิดคุณต้องไปร้องเรียนกับทางกสทช.คุณจะให้ข้อมูลอย่างไร มีเวลาให้สามนาทีนะครับ
พร้อมครับ
เริ่มครับ
สวัสดีครับ ท่านเจ้าหน้าที่ครับ ผมอ่ะไปดูข่าวมาผมรู้สึกว่ามันผมก็ไม่แน่ใจว่าผิดหรือถูกกฎหมายนะครับอ่าผมแมทธิวนะครับสำนักงานกสทชหนึ่งสองศูนย์ศูนย์ยินดีให้บริการครับ มีเรื่องอะไรจะมาร้องเรียนเหรอครับ บอกมาเลยได้ครับ เออผมนะครับเห็นข่าวในช่อง World News เก้าสิบเก้า เป็นข่าวเช้านะครับ เป็นหัวข้อเรื่องของความรุนแรงทารุณ จับแมวมาฟาดนะครับ แล้วก็มีเอ่อการสนทนาโต้เถียงกันนะครับ แล้วก็เป็นภาพเอ่อไม่ไม่เป็นภาพที่แบบเปิดให้เห็นชัดเจนเลยอะครับ มันบีบคั้นหัวใจมากเลยนะ ผมรู้สึกเสียใจแล้วอยากจะแบบดูแล้วก็เหมือนแทบจะร้องไห้เลยล่ะครับอ่ะแล้วเรื่องราวตัวนั้นมันเป็นยังไง ก็ก็จริงๆเนี่ยผมนะอยากให้ทางกสทชนะครับเอ่อช่วยไปตักเตือนหรือทำอะไรสักอย่างหนึ่งอ่าอย่างภาพที่มันเปิดเผยชัดเจนก็ให้มันมันแบบให้มันเบอร์เบอร์หรือมันให้มันทำอะไรที่มันไม่ได้ชัดเจน เพราะว่าที่เผยแพร่ออกไปนะเห็นแล้วมันรู้สึกมันตกใจแล้วมันไม่ดีครับอ่ะภาพข่าวที่คุณเห็นนั่นน่ะเป็นอ่าเป็นรายการเรื่องราวรายการยังไง เป็นเรื่องของหมิ่นครับ เป็นเรื่องของความรุนแรงครับ กระทบใจครับ เสียใจนะครับ แทบไม่อยากจะดูเลยล่ะครับ ช่องอะไรเหรอครับ ช่อง World News เก้าสิบเก้า ครับผม วันเวลาอะไรที่คุณดู วันนี้เองล่ะครับ เมื่อเช้าครับ เช้าวันนี้เลยครับ เจ็ดโมงเช้าครับ วันนี้ครับ คุณมีข้อสงสัยอะไรจะให้ผมเพิ่มเติมไหมครับ ก็อยากให้ทางกสทช.นะครับอ่ะเอ่อ ทำข้ออย่างข้อความที่นำเสนอไปก็อาจอยากให้ไปปรับแก้หรือให้ไปปรับเตือน ภาพที่มันชัดเกินไปก็อย่าให้มันชัดถึงขนาดนั้นเลยล่ะครับ คุณมีหลักฐานอะไรไหม มีสิครับเนี่ยผมก็มีภาพข่าวเนี่ยนะครับ แล้วแล้วเดี๋ยวผมจะเอามาให้ครับ ชื่อคุณชื่ออะไรครับ ผมนุครับ ก็ผมจบจากปริญญาตรีมหาวิทยาลัยในระดับปริญญาตรีครับ โอเคครับ ผมรับเรื่องนะครับ ผมได้บันทึกข้อมูลของคุณทั้งหมดแล้วครับ
อ่าปรบมือ ฟังคอมเมนต์กันสักหน่อยนะครับ เริ่มต้นที่พี่ตรีครับ
ในตัวรายละเอียดเนี่ยหนูได้บอก บอกรายละเอียดเวลาคุยกับเจ้าหน้าที่ได้ชัดเจนมากพอสมควรเลยนะครับ มีทั้งบอกช่องบอกชื่อข่าวชื่อชื่อรายการข่าวนะครับ บอกเวลานะครับ แล้วก็ให้ข้อมูลที่เป็นข้อมูลที่ พูดถึงตัวข่าวว่าข่าวได้เล่าเรื่องอะไรบ้าง แล้วก็ส่งผลอะไรบ้างนะครับ เช่นส่งผลในเรื่องของความรุนแรงทำให้เกิด การทารุณจับแมวฟาดอะไรก็ตามนะครับ เล่าเรื่องต่างๆนานา แล้วก็บอกว่าภาพเห็นชัดเจนด้วย อันนี้เป็นคำสำคัญอีกคำหนึ่งที่ที่เป็นประเด็นที่ทำไมเราถึงรู้สึกว่าเราต้องร้องเรียน เพราะว่าภาพมันเห็นชัดเจนนั่นเองนะครับ แล้วก็รู้สึก เสียใจกระทบจิตใจอะไรเงี้ยนะครับ ก็เป็นประเด็นที่สามารถที่จะร้องเรียนได้ แล้วก็เจ้าหน้าที่ก็บอกว่าสุดท้ายรับเรื่องเอาไว้นะครับ
ครับ ขอบคุณครับ โอเค นี่คือคนแรกของเรานะฮะ ไปดูคนต่อไปกันเลยครับ เป็นคิวของม่อนนะครับ พร้อมแล้ว เริ่มได้เลยครับ
สวัสดีครับ ผมแมทธิวนะครับ หนึ่งสองศูนย์ศูนย์ กสทช ยินดีให้บริการครับ คุณมีเรื่องอะไรจะมาร้องเรียนผมเหรอครับ เออผมนะครับ ได้ดูข่าวที่เผยแพร่ทางรายการโทรทัศน์นะครับ มีการทำร้ายสัตว์นะครับ ผมรู้สึกว่ามัน เป็นความรุนแรงครับ เสียใจมากเลยครับ ภาพที่ฉายออกไปเนี่ยก็ไม่มีใครเข้าไปช่วยแมวเลย ก็เป็นภาพที่นำเสนอว่าเออมีคนหนึ่งอ่ะฟาดแมว แล้วก็มีคนก็ยืนดูนะครับ ลุงคนที่ฟาดแมวเนี่ยมันการเป็นการกระทำที่รุนแรงมาก แล้วคนแวดล้อมที่ดูเนี่ยก็จะรู้สึกไม่ดีไปด้วยนะครับ ไม่แน่นะครับ การที่เขาเผยแพร่แบบนั้นทำให้คนอื่นเนี่ยที่ดูไปอาจจะรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาก็ได้ ซึ่งผมคิดว่ามันไม่ถูกต้อง อยากให้ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยช่วยให้นำข่าวนั้นออกไป อ่ะไหนลองเล่าซิมันเป็นเป็นช่องอะไรอ๋อ นำเสนอช่อง World News เก้าสิบเก้า ครับผม อ่า เผยแพร่ช่วงเวลาอะไรครับ ตอนเช้าครับผม ข่าวเช้าครับ เดือนล่ะครับ ก็ ก็ เดือนมิถุนายนนะครับ ปีเอปีนี้เองล่ะครับ คุณมีหลักฐานอะไรไหมครับ มีข้อมูล มีหลักฐานอะไรหรือเปล่า หลักผมมีหลักฐานครับ มีครับ หลักฐานเป็นอะไรเหรอ ก็ผมมี เอ่อลิงก์มีไฟล์ภาพครับผม เอ่อคุณมีอะไรจะให้ผมนำเสนอผมเพิ่มเติมไหมครับ โอเคครับ ผมรับเรื่องไว้นะครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ
โอเค อ่าเดี๋ยวฟังคอมเมนต์กันหน่อยนะครับ เป็นคิวของพี่ต้องเหน่งครับ
เรื่องที่เราอยากจะให้ให้เป็นหลักสำคัญจริงๆเนี่ยคือ เราอยากจะให้ร้องเรียนว่าข่าวที่ออกไปเนี่ยมีผลกระทบ ซึ่งจะเป็นผลเสียต่อผู้ที่ได้ชมเนี่ยอย่างไรนะคะซึ่งม่อนก็พูดกว้างๆว่า ดูแล้วอาจจะรู้สึกไม่ดีแล้วก็ดูแล้วคิดว่าจะเป็นเรื่องธรรมดาในสังคมซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย การนำเสนอข่าวในลักษณะนี้เนี่ยนะคะมันมีความล่อแหลมอยู่ในแง่ที่ว่ามันทำร้ายอาจจะทำร้ายทั้งความรู้สึกของผู้ที่ดู นะคะแล้วก็ผิด ในแง่ของศีลธรรมแล้วก็อาจจะ มันเป็นสิ่งที่ทำให้ให้ มันไม่ควรจะ ซ้ำย้ำย้ำอยู่ตลอดเวลาแบบนี้นะคะเป็นสิ่งที่เวลาที่เราร้องเรียนเนี่ย ควรจะพูดถึงประเด็นนี้ด้วยค่ะ
โอเคขอบคุณมากครับ เรียบร้อยนะฮะ ไปดูผู้เข้าแข่งขันคนต่อไป พร้อมแล้วเริ่มครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ ผมแมทธิวนะครับ หนึ่งสองศูนย์ศูนย์ สำนักงานกสทช ยินดีให้บริการครับ คุณมีหัวข้อจะร้องเรียนเรื่องอะไรครับ เมื่อเช้านะคะ ดิฉันเวลา หกจุดสามศูนย์ น นะคะ ดิฉันเห็นข่าวตอนเช้านะคะ เป็นเรื่องของ ความรุนแรงเกี่ยวกับสัตว์แมวนะคะ ดิฉันเห็นแล้วนะคะ รู้สึกตกใจแล้วก็รู้สึกกลัวหวาดกลัวแล้วก็ จริงๆแล้วดิฉันเป็นคนรักแมวนะคะ ฉันว่าเขาอาจจะเป็นคนโรคจิตที่เขาเกลียดแมวหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ฉันไปเห็นมา ก็จะเป็นภาพที่เผยแพร่ออกไป ผมดิฉันก็เลยมาร้องเรียน หนึ่งสองศูนย์ศูนย์ นี่แหละค่ะ ก็มาร้องเรียนเกี่ยวกับเรื่องของเอ่อเนี่ยค่ะความผิดทางเอ่อการเผยแพร่ทางโทรทัศน์ที่ให้เกิดความรุนแรงค่ะ อ่าคุณมีหลักฐานภาพหรือคลิปวิดีโออะไรไหมครับ มีค่ะก็ดิฉันเห็นข่าวตอนเช้าช่อง World News เก้าสิบเก้า นะคะแล้วก็ ค่ะแล้วก็จะมีเรื่องของเวลาด้วยเมื่อกี้แจ้งเรื่องเวลาด้วย มีเวลา ดิฉันก็มีข้อสงสัยว่าทำไมถึงเผยแพร่ภาพข่าวแบบนี้มันมีผลกระทบต่อคนที่ดูนะคะ ก็อยากให้ทางกสทช.เนี่ยบังคับกฎหมายกับลงโทษเขาอาจจะเป็นโทษปรับหรืออะไรก็ได้อะค่ะ อ่ะถ้างั้นเดี๋ยวงั้นผมขอชื่อและนามสกุลคุณนะครับ ค่ะดิฉันเมย์ค่ะ เป็นผู้ร้องเรียนนะคะ คุณมีอะไรอยากจะเพิ่มเติมไหมครับไม่มีแล้วล่ะค่ะขอบคุณนะคะ
โอเค
ขอบคุณครับ
อ่า ฟังคอมเมนต์กันหน่อยนะครับ น้องทันครับ
ค่ะก็เมื่อกี้พี่เมย์ก็เข้ามาก็เข้าตรงประเด็นเลยนะคะว่าสิ่งที่จะร้องเรียนคืออะไรแล้วก็รายละเอียดเป็นยังไงเหมือนไม่ต้องรอให้เจ้าหน้าที่ถามก่อน <laughs> เป็นการแบบรักษาเวลาได้ดีอันนี้อันนี้ชื่นชมนะคะแต่ว่าในตัวของรายละเอียดอะค่ะได้มีการบอกเล่าถึงว่าเอ่อภาพที่เผยแพร่ไปเนี่ยส่งผลกระทบให้ตนเองเกิดความกลัวแต่ว่าทีเนี้ยตอนที่ร้องเรียนนะคะอาจจะต้องมีข้อมูลเพิ่มเติมนิดนึงว่าภาพนั้นอ่ะมันจะส่งผลกระทบยังไงบ้างซึ่งอันเนี้ยพี่เมย์อาจจะพูดเป็นภาพกว้างว่าอาจจะส่งผลกระทบต่อบุคคลอื่นหรือว่าต่อตัวเองแต่ว่าอาจจะไม่ได้ให้รายละเอียดเนาะว่ามันกระทบทันทีเลยไหมมันเร่งด่วนขนาดไหนหรือว่ามันส่งผลตัวอย่างแบบมีอะไรบ้างก็อันนี้อาจจะเป็นรายละเอียดที่ให้เจ้าหน้าที่ได้ทราบเพิ่มเติมซึ่งมันจะเป็นประโยชน์ตรงที่เจ้าหน้าที่เขาจะได้รู้ว่าอันเนี้ยมันคือเหตุการณ์ที่เร่งด่วนนะโดยที่เราอาจจะไม่จำเป็นที่ต้องแบบเร่งบอกเจ้าหน้าที่ก็ได้แต่เขาก็จะทราบโดยอัตโนมัติว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่ควรจะเร่งแก้ไขนะควรจะทำทันทีอะค่ะแล้วก็ควรจะระงับเพื่อไม่ให้มีการถ่ายทอดหรือว่าเผยแพร่ไปที่ช่องทางอื่นๆได้ค่ะ
อืม โอเค ขอบคุณครับอ่าเรียบร้อยนะฮะเหลืออีกหนึ่งคนครับ ไปติดตามผู้แข่งขันคนต่อไปครับ พร้อมแล้วเริ่มเลย
สวัสดีค่ะผมแมทธิวนะครับหนึ่งสองศูนย์ศูนย์สำนักงานกสทช.ยินดีให้บริการครับค่ะดิฉันนะคะได้ดูข่าวช่อง World News เก้าสิบเก้า เป็นข่าวเช้านะคะเป็นเรื่องของความรุนแรงค่ะมันเป็นปัญหามากนะคะเป็นการที่แบบทำร้ายสัตว์นะมีไปตีกรงเหล็กอะไรด้วยนะคะมีจอ ล่ามอธิบายด้วยอ่าแล้วก็มีเขาก็บอกว่าไม่มีขึ้นข้อความ เตือนอะไรเลยว่ามันเป็นสิ่งดีหรือไม่ดีอะไรเนี่ยกลการที่คนเผยแพร่ออกไปคนที่ดูเนี่ยอาจจะเลียนแบบพฤติกรรมแบบนั้นได้นะคะดิฉันคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องไม่ควรจะเผยแพร่ออกไปค่ะแล้วก็เนี่ยมีคนที่เขาอาจสามารถเนี่ยจะดึงข้อมูลแล้วก็เผยแพร่ตามสื่อโซเชียลต่างๆ Facebook หรืออะไรต่างๆก็ได้อันนี้มันก็ถือว่ามันเป็น ความรุนแรง แล้วก็มีการ เอ่อเห็นหน้า มีชื่อ เอ่ออยากให้คุณช่วยแนะนำว่าดิฉันควรจะทำยังไงดีคะอ่ามีอะไรจะเล่าเพิ่มไหมรายละเอียดมันเป็นยังไงหรอก็คือข่าวเนี่ยนะคะที่เผยแพร่ออกไปเนี่ยมีคนเขาดึงข้อมูลเนี้ยออกไปเผยแพร่ทาง Facebook ไอ จี ค่ะ แล้วก็มีคนคอมเมนต์เยอะแยะมากมายเลยเนี่ย ทางช่อง World News เก้าสิบเก้า เนี่ย เขาก็ คือเห็นชัดเลยว่ามันเป็นช่องนี้ที่เผยแพร่ออกไป เนี่ยก็สามารถที่จะแจ้งความที่จะ ฟ้องทางช่องนี้ได้ช่อง World News เก้าสิบเก้า เนี่ยได้เลยแหละค่ะว่าเพราะเขาเป็นคนเผยแพร่อาจจะ ปรับหรือทำอะไรตามขั้นตอนทำกฎหมาย ข่าวในทีวีเนี่ยเออมันเป็น วันที่เท่าไหร่เวลาอะไรเหรอเป็นข่าวเช้าค่ะ ที่ฉันดูนะก็เผยแพร่ตอนข่าวเช้าค่ะเวลา วันที่เท่าไหร่เดือนอะไรจำได้ไหม วันนี้เองล่ะค่ะ เดือนสิงหาคมนี้เองเวลา แปดจุดสามศูนย์ น.ค่ะเป็นข่าวเช้า คุณมีหลักฐานภาพวิดีโออะไรไหมครับ ภาพเหรอคะมีค่ะ ก็เพราะมันมีมันมีเอ่อ ลิงก์มีภาพแมวมีภาพเอ่อ เห็นบอกมีภาพแมวแล้วก็มีภาพแมวตาย อาจจะคิดว่ามีการตัดต่อด้วยนะคะเพราะว่ามันมีแมวดำแล้วก็มันมีภาพแมวสีส้มด้วยอ่ะที่ฉันดูก็ว่ามันก็อาจจะแบบ ถูกตัดต่อมาด้วยหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะคะ คุณมีอะไรเพิ่มเติมหรือข้อสงสัยอะไรอีกไหมคะก็มีนะคะดิฉันเห็นว่า ภาพนะคะมันมีภาพ
หมดเวลา โอเค ใช้เวลาครบถ้วนเลยนะสำหรับเค้กครับ
เค้กมองภาพแมวดำกับแมว
พี่ตรีครับ
คำสำคัญออกมาบ้างอยู่นะครับ ในเรื่องของการที่บอกว่า มีคนหูหนวกก็สามารถที่จะเข้าถึงได้ เพราะว่ามีจอล่าม แต่ว่าตัวเนื้อหาของข่าวเนี่ยเป็นการทำร้ายสัตว์นะครับ แล้วก็ไม่มีข้อความเตือนคนดูอาจจะเลียนแบบพฤติกรรม มีการนำเสนอภาพที่เป็นความรุนแรงนะครับ จริงๆคำสำคัญที่อยากให้ออกมาจริงๆ ก็คือมันส่งผลกระทบต่อจิตใจของเราอ่ะในฐานะคนดูนะครับ อันนี้ อาจจะขาดไปบ้างเล็กน้อยนะครับแต่ว่ามีการพูดถึงเรื่องของคือข้อดีที่เพิ่มเติมเข้ามานะครับก็คือเรื่องของการนำข่าวไปเผยแพร่ในช่องทางอื่นด้วยเรื่องแบบนี้ก็จริงนะครับเมื่อเดี๋ยวนี้คือการนำมาเสนอที่ข่าวทีวีแล้วก็ถูกนำไปเสนอแล้วก็ทำซ้ำในช่องทางของตัวช่องรายการนั้นเพิ่มเติมด้วยนะครับซึ่งมันก็เป็นการตอกย้ำมากขึ้นนะครับ
ขอบคุณครับ
โอเคครับ ตอบคำถามกันไปเรียบร้อยนะครับ ถ้างั้นเดี๋ยวขอเชิญผู้แข่งขันทั้งสี่คนบนเวทีเพื่อฟังคำเฉลยกันเลยครับ
นี่นะฮะสี่คนเราอยู่บนเวทีแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะฟังเฉลยจากพี่ตรีกันนะฮะเชิญเลยครับ
อ่ะโดยปกติเวลาเราพูดถึงเรื่องการรู้เท่าทันสื่อเราพูดเสมอใช่ไหมว่ามันจะต้องเป็นเรื่องของผลกระทบต่อเราและสังคมด้วยใช่ไหมครับเรื่องนี้เป็นเรื่องของการที่จะทำให้คนรู้สึกว่า มีผลกระทบต่อศีลธรรมอันดีของประชาชนถ้าเป็นคำทางกฎหมายนะครับเนื่องจากว่ามันเป็นเรื่องของการทำร้ายสัตว์ทารุณกรรมสัตว์แล้วก็ทำให้ถึงแก่ชีวิตของของสัตว์นั้นนะครับแล้วก็มีฉากที่ หลายๆคนอาจจะไม่ได้ไม่ได้ไปถึงคำตอบนั้นว่าจริงๆแล้วมันมีปัจจัยสำคัญก็คือเรื่องของการฉายซ้ำวนหลายรอบด้วยนะครับ
อืม
ซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องของการทำให้เห็นภาพชัด ว่ามีการทำร้ายถูกไหมแล้วก็ฉายวนซ้ำๆหลายรอบนะครับการเบลอแต่ว่าเรายังเห็นภาพของการกระทำนั้นที่เป็นความรุนแรงที่เป็นการทารุณกรรมทำให้เกิดความเสียชีวิตเนี่ยเป็นประเด็นที่จริงๆแล้วอยากให้ตอบให้ชัดเจนเรื่องตรงนี้นะครับเราสามารถที่จะร้องเรียนได้เรื่องแบบนี้อย่างที่บอกนะครับเป็นเนื้อหาสาระที่มีผลกระทบต่อศีลธรรม ส่งผลต่อจิตใจของประชาชนอย่างร้ายแรงซึ่งก็มีความผิดตาม มาตรา สามสิบเจ็ด ของพระราชบัญญัติการประกอบกิจการกระจายเสียงและกิจการโทรทัศน์ พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด กสทช.ก็อาจจะพิจารณาในรายละเอียดว่าเรื่องแบบนี้จะถือว่าผิดกฎหมายสามารถที่จะแจ้งตักเตือนหรือว่าปรับก็ได้นะครับกับสถานีนะครับคนหูหนวกนะครับก็สามารถที่จะร้องเรียนผ่านช่องทางที่เป็นอีเมลก็ได้นะครับ หนึ่งสองศูนย์ศูนย์ แอท เอ็น บี ที ซี ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะครับแล้วก็มีเจ้าหน้าที่ เมื่อกี้นะครับคุณแมทธิวเนี่ยก็เป็นเจ้าหน้าที่ของสำนักงานกสทช.ซึ่งเป็นคนหูตึงนะครับสามารถสื่อสารด้วยภาษามือได้คนหูหนวกก็สามารถที่จะร้องเรียนผ่านช่องทางแบบนี้เข้ามาได้นะครับแล้วเรามีเจ้าหน้าที่ที่จะดูแลอยู่นะครับ
ครับผมขอบคุณครับอ่า
สำหรับเกมการแข่งขันในวันนี้นะคะ พวกเราเนี่ยสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้จริงค่ะ
อืม
อืมใช่ครับการ์ตูนเพราะว่าการร้องเรียนเนี่ยเพื่อให้เราครับเสพสื่อในชีวิตประจำวันได้อย่างปลอดภัยครับ
ถูกต้องครับ เพราะว่าสื่อที่ดีเราสามารถสร้างได้ด้วยตัวเราเองนะครับ ครั้งหน้าอยากจะบอกว่ารายการของเราใจดีนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะให้โจทย์ผู้เข้าแข่งขันเนี่ยเขาไปทำการบ้านก่อนเลยนะฮะ โจทย์ครั้งนี้ไม่ธรรมดาครับ ในครั้งหน้าเราจะให้ผู้แข่งขันทั้ง สี่ คนนะครับ คิดโชว์ขึ้นมา หนึ่ง โชว์ ไม่ว่าจะเล่นนะฮะ เต้นหรือว่าโชว์ศักยภาพความสามารถพิเศษอะไรก็ได้นะครับ ให้คิดเป็นการบ้านมาก่อนครับ และครั้งหน้าเราจะต้องมา present กันบนเวทีแห่งนี้นะครับ วันนี้หมดเวลาแล้วนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ ครั้งหน้ากับรายการสื่อยอดนักสืบ สวัสดีครับ